ลูกค้าบอกอยากกินผัดไทยกุ้งมังกรค่ะ ทุกคนจ๋าอะไรบ้างที่เราจัดให้ไม่ได้ได้เลยค่ะ มาดูว่าเราจะทำกันยังไง พอดีว่าเมื่อวานหวานสั่งกุ้งมังกรมา สิบ กิโลค่ะ สิบ กิโลจะได้ประมาณ สิบหก ตัวหวานก็จะแบ่งทำสด แล้วก็จะแบ่งเอาไปนึ่งก่อนประมาณ สิบสอง นาทีก่อน แต่ก่อนที่จะเอาไปนึ่งก็จะต้องน็อกน้ำเย็นก่อนค่ะ กุ้งมังกรเราจะทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ส่วนมากถ้ากินง่ายๆ ก็จะนึ่งสุกแบบนี้แล้วก็กินกับซอส ไม่ว่าจะเป็นซอสมายองเนสค่ะ ที่เราทำเองจากไข่แดงหรือไม่ก็จะเป็นมายองเนสที่ใส่กระเทียมที่นี่เขาก็จะเรียกว่าไอโยลีค่ะ ส่วนลูกค้าคนนี้บอกอยากกินย่างค่ะ แต่ไม่ต้องย่างให้สุกนะเขาบอกเราก็จะย่างประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเตรียมจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ส่วน ห้า คนนี้บอกอยากกินเป็นผัดไทยค่ะ กุ้งมังกรหวานก็จะเอาส่วนหัวทุกคนเห็นหวานนึ่งมันจะนึ่งยังไม่สุกนะคะ ส่วนหัวที่เป็นเขียวๆนี่ก็คือมันมันค่ะ เวลาเราผัดมันก็จะเป็นสีเหลืองสีส้มเลยค่ะ ถ้ายังไม่สุกดีก็จะเป็นสีเขียวๆดำๆอย่างนี้ก่อนหวานก็จะเอาลงไปผัดในกระทะให้มันได้กลิ่นกลิ่นมันกุ้งก่อนค่ะ แล้วหวานจะตักขึ้นแล้วถึงจะเอาเส้นลงไปคลุกอีกทีนึงก็จะหอมมากเลยค่ะทุกคน ส่วนที่เหลือเราก็จะราดซอสผัดไทยแล้วก็เอาเข้าไปอบสองนาทีก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมตักเสิร์ฟเลย เป็นไงคะทุกคนน่าทานไหมเอ่ย ถ้าเราไม่รู้จักพลิกแพลงแบ่งหัวมันไปผัดแล้วเอาตัวมันมาอบนะคะ มัวแต่เอาไปผัดในกระทะผัดไม่ได้แน่ๆค่ะเมื่อมันจะเละก่อน